ทุกคนคะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เขาจัดในส่วนของ ประกวดไอ้ชวนชม ใช่ไหมกี้เรียกถูกไหมพวกนี้มันคือต้นชวนชมใช่ไหม ใช่ป่ะเนี่ยถ้าเรียกผิดนี่ฮาเลยนะคะเนี่ย คือ มันจะมีป้ายบอกไว้ด้วยนะเนี่ยอันนี้คือราคาป่ะ ใช่ราคาไหมคะเนี่ย อันนี้นี่10,000 10,000นะคะ อันนี้20,000นี่20,000นะคะ อันนี้ บอกห้ามดึงกิ่งนะคะค่ะไม่ดึงค่ะอันนี้คือรางวัลที่2นะคะ รางวัลที่2อันนี้ติดจองแล้ว15,000โอ้โห อันนี้เป็นรางวัลชมเชย แล้วอันนี้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้จ่ายแล้วอันนี้รางวัลที่1เอาจริงๆนะคะเนี่ยอันนี้6,000โอ้โหดูราคาดิ คือเราเนี่ยไม่มีความรู้ในเรื่องของพวกชวนชมต้นไม้พวกนี้นะคะพี่เลยไม่รู้หรอกว่าแบบไหนเขาเรียกว่าสวยหรือแบบไหนมันเรียกไม่สวยนะแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสาวกชวนชมนะคะเนี่ยค่ะเขามีจัด นิทรรศการอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้าวิหารมงคลบพิตรด้านหน้าตรงนี้นะคะ เดินเลี้ยวมาตรงนี้สุดเนี่ยจะเจอในส่วนของนิทรรศการของชวนชม มันมีชื่อสวนด้วยนะสวนศรีโพธิ์คิดว่าต้นชวนชมทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นของสวนศรีโพธิ์ทั้งหมดนะคะ น่าจะใช่นะ <laughs> สรุปแล้วที่พูดมาทั้งหลายทั้งปวงนี่มันใช่ต้นชวนชมหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเอางี้ <laughs> เดี๋ยวก่อนจะลงคลิปเดี๋ยวต้องไปถามคนที่เขารู้ก่อนว่ามันใช่ชวนชมป่ะนะ <laughs> หาจริงเลยสวยจังเลยนะคะถึงจะไม่มีความรู้ในเรื่องของต้นไม้มากมายนักแต่ว่ากี้ก็เป็นคนที่ชอบต้นไม้นะคะดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าสวยดีนะคะสวย แต่แค่งงๆเฉยๆว่าไอ้ที่รางวัลที่1เนี่ยมันได้จากอะไร เพราะว่าดูเหมือนมันต้นเล็กกว่าชาวบ้านเขาหรือว่าไอ้ต้นที่มันใหญ่ๆนี่เขาเอามาจัดโชว์เฉยๆโอ้โหต้นนั้น40,000โอ้แม่เจ้าซื้อมอไซค์ได้คันหนึ่งเลยอ่ะ40,000อ่ะแต่ยังว่านะถ้าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องต้นไม้เนี่ยเราก็คงไม่รู้หรอกว่าทำไมราคามันถึงได้สูงนะ40,000นะคะ โอเคนะคะไปแล้ว